สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆ กดยานๆกดเยอะๆนะคะ คลิปนี้เราจะมาฟังไลฟ์เมื่อคืนของนายนรินทร์หลาโพธิ์นะคะ เป็นการไลฟ์ที่พูดวนๆยาวๆ ถึงกรณี ชาวบ้านกกอก คนกกอกกับเรื่องร้องเรียน เกี่ยวกับที่ดินสทกที่ดินการกระทำผิดเกี่ยวกับป่าไม้อะไรทั้งหลายนี่นะคะ โดยนายนรินทร์จะพยายามชี้ว่าการร้องเรียนนั้นไม่ได้มุ่งหวังหาคนกระทำผิด แต่มุ่งหวังจะกลั่นแกล้งชาวบ้าน กลุ่มผู้ร้องเรียนมุ่งหวังจะกลั่นแกล้งไม่ให้ชาวบ้านได้รับสิทธิ์คทช.ไปฟังกันยาวๆค่ะ
เรื่องของสวนยางน้อยเนี่ย มันจะมีผลพวงอะไรยังไงไหม เขามีเจตนาอะไรหรือเปล่า อันนี้เนี่ย มันก็ต้อง รับฟัง ให้มองมุมภาพกว้างๆนะครับ โอ้ลืมทักทายคุณจุกรณีคุณปราศัยสวัสดีทุกคนนะ ไม่ได้ทักชื่อใครขอโทษด้วยนะน้องกาแฟสวัสดีครับผมคุณทองพินสวัสดีทุกคนนะ ทีนี้เนี่ย ถ้า ชาวบ้านนะครับ ถ้าชาวบ้านได้ฟังไลฟ์สดผมอยู่นะ ก็ฟังแล้วก็วิเคราะห์ตามสิ่งที่ผมอธิบายให้ฟัง
เขาเอ่ย ขึ้นมาถึงเรื่องปัญหาของเขานะคะสวนยางน้อยจะบอกว่าสวนยางน้อยไม่เกี่ยวกับไอ้ไหลคือถ้าไม่เกี่ยวกับไอ้ไหลอะไรทั้งหลายนี่ไม่เกี่ยวกับครอบครัวคุณ ทำไมคุณไม่หยุดพูดถึงขนาดคุณบอกว่ามันจบแล้วแต่คุณก็ยังพูดทุกวัน หลายคนก็ออกมาเตือนว่าหุบปากเถอะ ถ้ามันจบแล้วก็หุบปากดีไหมก็ไม่หุบปาก ตอนนี้ใช้สวนยางน้อยมาปลุกระดมมวลชน มวลชาวบ้านว่ามาฟังนะเรื่องของสวนยางน้อยเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อที่จะมารังแกผมคนเดียวนะชาวบ้านมาพินิจพิเคราะห์นะเอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกันค่ะ สวนยางน้อยเป็น พวกคุณครอบครัวคุณที่ทำผิด เวลาที่คุณเอาทองแม่ไปขาย แล้วไปซื้อที่ป่า แล้วก็เข้าไปปลูกยางไปถางป่าโค่นต้นไม้ปลูกยางคุณทำกันเองเฉพาะครอบครัวคุณ ตอนที่คุณไปตัดหญ้าก็มีแต่ครอบครัวคุณชาวบ้านไม่ได้เข้าช่วยไปบุกรุกไปทำร้ายไปกระทำผิดอะไรด้วยแต่ถึงวันนี้มาบอกให้ชาวบ้านมาฟังนะเรื่องสวนยางน้อยชาวบ้านเขาไม่จำเป็นต้องฟังค่ะชาวบ้านเขารู้อยู่แล้ว ตอนนี้คุณกำลังชี้ช่องให้เห็นว่า ชาวบ้านทุกคนจะต้องกลัวเรื่องนี้ ชาวบ้านคนไหนถ้าไม่ได้ทำผิดกฎระเบียบของป่าไม้ไม่ต้องห่วงเรื่องคทช.นะคะ สิทธิ์ที่คุณควรจะต้องได้รัฐก็ต้องให้ ถ้าคุณไม่ได้ทำผิด แล้วถึงถ้าคทช.มันยังไม่ลงสักทีเพราะคทช.เนี่ย มันมีอีกนอกจากมุกดาหารนอกจากโซนนี้มันยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ได้ลง นะคะ อย่าให้ใครมาปั่นหัวว่าที่ไม่ได้ลงเป็นเพราะว่าเนี่ยมีคนไปร้องเรียนสวนยางน้อย ลองนึกดูดีๆว่าตอนที่เรียกประชุมเนี่ยเรียกประชุมเพราะอะไร ตอนที่ผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมแล้วก็มีนางแหลมซึ่งเป็นแค่เมียผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแต่ทำตัวรู้มากรู้เรื่องรู้ราวไปประชุมกับเขายิ่งกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน ตรงนี้ตอนนั้นมันเกิดตอนไหนคิดดูดีๆมันเกิดตอนสวนยางน้อยหรือมันเกิดตอนที่ มีคนให้ข้อมูลกับคนนอก แล้วก็พากันมาเล่นงาน สวนหวายก่อน แล้วมันก็เลยลามไปเรื่อยถึงป่าแหว่ง ลามไปถึงป่าแหว่งลามไปถึง84ไร่84ไร่นั่นของใครพวกคุณก็รู้ดี วันในวันนั้นผู้ใหญ่บ้านพยายามพูดถึงว่าไอ้คนที่ไปร้องเรียนและไอ้อะไรตรงนี้เป็นจริงๆแล้วมันเป็นการทำเพื่อความเจริญของหมู่บ้านอะไรๆอย่างพวกคุณรู้ดีนะแต่ไอ้ไหลเนี่ยนะโคตรเง่าสักหลาดไอ้ไหลไม่ได้ไปนั่งฟังอะไรกับเขาด้วยเลยแต่วันนี้มาบอกให้ชาวบ้านมาฟังผมจะวิเคราะห์ให้ดูว่าสวนยางน้อยมันเป็นอะไรยังไงมันเป็นเรื่องของคุณมันเป็นความผิดของคุณคุณไปต่อสู้เอาเองอย่าเอาชาวบ้านอย่าไปปลุกระดมชาวบ้านมีเยอะนะคะ ที่เป็นเรื่องส่วนตัวอะไรขึ้นมาจากนั้นก็เอาชาวบ้านมาปลุกระดมมาบอกชาวบ้านนั่นชาวบ้านนี่ชาวบ้านนู่นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะดูดีๆเรื่องสวนยางน้อย แล้วดูดีๆว่า ถ้าต้องประชุมทางการบอกมาเรื่องคทช.อาจจะมีปัญหาเพราะหมู่บ้านนี้ยังมีปัญหาเยอะต้อง ตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยนะคะ ดิฉันคุยกับป่าไม้6แล้วใครที่อยู่ในแถวนาหลวงตรงนั้นแล้วเกิดถ้ายังไม่ได้ไปเข้าโครงการคทช.เนี่ยนะคะ ยังมีเวลาอีก60วันไปทำได้ไปแจ้งได้ค่ะ ถ้าคุณครอบครองตรงนั้นมาก่อนเข้าไปทำกินไปไม่ได้ทิ้งร้างนะคะตั้งแต่ปี57ยังไปทำนู่นทำนี่อยู่บ้างยังไปใช้พื้นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรก็ว่ากันไป ไปแจ้งได้ค่ะ ป่าไม้6เจ้าหน้าที่ป่าไม้6ที่ฉันโทรติดตาม เขาอธิบายให้ฟัง ว่าใครที่ เข้าไปทำในที่ที่ตัวเองจริงๆแล้วไม่มีชื่อมีสิทธิ์ทำกินแต่เข้าไปทำแล้ว ไม่ได้ผิดกฎระเบียบอะไรผิดก็ตรงที่ว่าไม่ได้แจ้ง ตอนนี้ไปแจ้งซะยังทันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าฟังคนที่เอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน ไม่ต้องกลัวนะคะคทช.ไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ไม่ใช่ว่าคุณได้คทช.แล้วคุณจะเอาไปขายใครคุณจะเอาไปเปลี่ยนมือ ไปนอกเหนือจากที่สทก.ให้สิทธิ์คทช.กับสทก.แทบจะไม่ต่างกันเลยถ้าคุณไม่ได้ทำ แต่คุณยังมีสทก.อยู่ป่าไม้ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ในเมื่อป่าไม้เป็นคนอนุญาตให้คุณ อยู่อาศัยทำประโยชน์ สิทธิสทก.มันยังมีอยู่มันยังไม่ได้ถูกล้างออกไปนะคะ เขายังมีตรงนี้อยู่แต่เพิ่มคทช.เข้ามาคทช.คือบางคนเนี่ยไม่มีสิทธิสทก.แต่เข้าไปทำกินอยู่นานแล้วแล้วไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกเพียงแต่ว่า ไม่ได้ไปขอไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเห็นตรงนี้ก็เข้าไปทำไปอยู่อาศัยอันนี้แหละค่ะที่จะได้ประโยชน์จากคทช.คือเขาอนุญาตให้ไปลงชื่อซะเขาจะได้ดูว่า ควรจะให้สิทธิ์คุณไหมสมควรไหมคุณทำถูกต้องไหม ไม่ได้ ละเมิดไม่ได้ทำให้แผ่นดินเสียหายใช่หรือไม่ไม่ทำให้ป่าเสียหาย ฟังตรงนี้ดีๆค่ะแต่เดี๋ยวไปฟังไอไหลต่อที่พยายามจะปลุกระดม โดยใช้คำว่า ผลประโยชน์ ของคนในหมู่บ้านคนนอกหมู่บ้านมากลุ่มผู้ก่อการกลุ่มผู้ร้องเรียน โดยจะพยายามเน้นที่สวนยางน้อยแต่อย่าลืมว่าพื้นที่ที่โดนร้องเรียนที่นั่นไม่ใช่สวนยางน้อยอย่างเดียวป่าแหว่งก็มีและป่าแหว่งก็ปักป้ายแล้ว หลายๆที่มีความผิดเกิดขึ้นจริง
นะครับผมชี้แจงมาไม่รู้กี่ครั้งกี่รอบวันนี้จะอธิบายให้ฟังนะครับ จะอธิบายให้ฟังแบบรายละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้ ถ้าฝนตกก็คงไม่ทัน ทีนี้ เรื่องการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องสวนยางน้อยเนี่ยครับ ผมจะบอกให้นะเรื่องสวนยางน้อยเนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่า สวนยางน้อยไม่ได้เกี่ยว อะไรกับไหล และก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรไอ้ไหลได้เลย เขาก็รู้นะครับ ผมบอกได้เลย คนที่ร้องเรียนก็รู้ อียานก็รู้ว่าทำอะไรไอ้ไหลไม่ได้เขารู้อยู่แก่ใจ ว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรไอ้ไหลได้ คนที่ร้องเรียนที่อยู่ฝรั่งเศสเขาก็รู้ คนที่ไปดำเนินการประสานงานต่อวันนี้ เขาก็รู้ ว่าทำอะไรไอ้ไหลไม่ได้
นี่ขนาดว่าคุณมั่นใจว่าทำอะไรคุณไม่ได้คุณยังดีดดิ้นขนาดนี้พูดไม่ยอมหยุดนะคะแต่ที่แน่ๆนะ แม่คุณเสียทองฟรี พวกคุณเสียแรงเสียอะไรหลายๆอย่างฟรี ซื้อต้นยางซื้ออะไรฟรี และแต่นี้ต่อไปถ้าคุณกลับเข้าไปในที่นั้นจะมีคน จับภาพคุณไว้ แล้วก็ส่งเรื่องต่อ คุณเข้าไปแตะคุณเข้าไปยุ่งคุณเข้าไปประกาศคุณเข้าไปถ่ายคลิปอาณาจักรไอ้ไหลสวนยางอันเป็นที่รักของน้าแตไม่ได้อีกแล้วจะไปรับจ้างตัดหญ้าตามที่คุณโกหกตำรวจไว้ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าทำอะไรคุณไม่ได้จริงๆก็แล้วแต่คุณจะคิดค่ะ แต่ที่แน่ๆตอนที่ฉันร้องเรียนคุณฉันไม่เคยคาดหวังให้มันเป็นคดีอะไรใหญ่โต เพราะรู้ว่าเดี๋ยวชาวบ้าน อาจจะกลัว แต่ฉันไม่ได้ทำเพราะคิดจะกลั่นแกล้ง แต่คุณไปขู่ชาวบ้านคนหนึ่ง ฉันยอมรับตรงนี้ไม่ได้ ถ้าปล่อยให้คุณมีอำนาจไปเที่ยวขู่คนนั้นขู่คนนี้ ปล่อยให้แม่คุณมีอำนาจไปขู่คนนู้นขู่คนนี้ว่าติดคุกตอนแก่ ให้รู้ซะบ้างว่าตอนนี้ไอ้ดาบนั้นมันคืนสนองมันคืออะไรนะคะมันคืออะไร ทำได้แค่ไหนฉันไม่รู้แต่ฉันทำเต็มที่แล้วก็ทำอย่างถูกต้องด้วย ฉันโทรไปถามป่าไม้หกแล้วว่าอย่างเนี้ยตามที่ดีเนี่ยผิดไหม เขายืนยันว่าผิด เขาถึงได้ไปแจ้งความกับตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้ยืนยันเองว่านี่ผิด เขาถึงได้ไปแจ้งความกับตำรวจ แล้วก็ให้ตำรวจดำเนินการไปแต่คนคนนี้ ออกมาโพลธนา ว่าตำรวจบอกเขาว่ามันจบแล้วความผิดมันนิดหน่อยเอง จุ๊บจิ๊บจุ๋มจิ๋ม ออกมาโพลธนา เลยทำให้เกิดอาการว่าเฮ้ยมึงอยู่เหนือกฎหมายกันอย่างนั้นได้หรือ มันถึงได้มีการติดตามไงคะ ชาวบ้านดูเอาเองก็แล้วกันที่มันวุ่นวายอยู่ตอนนี้แล้วตอนนี้ก็เอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน เพื่อที่จะปกป้องสวนยางน้อยปกป้องครอบครัวตัวเองแต่ตอนคุณไปทำไปซื้อไปอะไรกันเนี่ยไปถ่ายรูปไปทำคลิปกันทั้งหลายเนี่ยชาวบ้านก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยพวกคุณทำคลิปทำคอนเทนต์คุณได้เงิน จาก YouTube ชาวบ้านก็ไม่ได้มาได้อะไรด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเอาชาวบ้านเนี่ยเป็นตัวประกันมาปลุกระดมชาวบ้าน อียานรู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรคุณไม่ได้คุณรู้อยู่แก่ใจว่าฉันทำอะไรคุณได้ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า
เขาก็รู้ว่าทำอะไรอะไรไม่ได้ ถ้าจะหาเรื่องผมนะครับ ไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้เนี่ย แล้วเขาทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไร ทำแล้วได้อะไร นี่คือเหตุผลสำคัญมากกว่านั้นด้วยซ้ำมากกว่าที่จะ คือผมจะบอกให้ว่าเรื่องสวนยางน้อยเนี่ย ที่ร้องเรียนไอ้ไรอย่างนั้นอย่างนี้คือข้ออ้าง มาสีสวัสดีครับผม แต่จุดสำคัญสำคัญเนี่ยผมจะบอกให้นะ สิ่งหนึ่งที่ เขาต้องการคือ เขาไม่ต้องการให้พื้นที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ ได้รับสิทธิ์ เขาไม่ต้องการให้คนอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้รับสิทธิ์คตช.เขาไม่ต้องการ นี่คือสิ่งสำคัญนี่คือสิ่งสำคัญที่เขากำลังทำอยู่ คนที่มีส่วนร่วม ที่ ร้องเรียนเรื่องสวนยางน้อยโน่นนั่นนี่ครับ นั่นแหละคือบุคคลกลุ่มคนที่เขาไม่มีผลประโยชน์เขาไม่มีผลประโยชน์อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เขาถึงไม่สนใจ แต่คนที่มีผลประโยชน์ก็คือชาวบ้าน ชาวบ้านอยู่ในละแวกใกล้เคียงแถวนี้ รอเขารออะไรรอคตช. <coughs> รอเอกสาร <coughs> นี่ไหมเปิดไฟปุ๊บบอกปั๊บมันก็บินเข้าปากแม่งใหม่ก็ได้ แต่ทีนี้เนี่ย เมื่อมีการร้องเรียน เมื่อมีการร้องเรียนพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง นะครับร้องเรียนพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยอยู่ในหมู่บ้าน ไม่ว่าพื้นที่นั้นจะมีความผิดหรือไม่มีความผิดก็ตาม แต่มันมีการร้องเรียนเกิดขึ้น แต่มันมีการร้องเรียนเกิดขึ้น ถามว่าพอไปถึงที่สุดแล้วอาจจะ ไม่สามารถที่จะหาคนที่กระทำความผิดมาได้ แต่เรื่องที่ เขามองเขาไม่ได้มองที่จะหาคนมากระทำความผิดเพราะเขารู้อยู่แก่ใจ เขารู้อยู่แก่ใจว่ามันยาก เขารู้อยู่แก่ใจว่ามัน จุดจบมันจะเป็นยังไง คนที่ร้องเรียนนะครับคนที่ร้องเรียนเขาก็รู้ว่าไม่สามารถที่จะเอาผิดได้เลย เอาผิดได้ นั่นแหละ แล้วคนที่ดำเนินการก็รู้แต่สิ่งที่เขาอยากได้ สิ่งที่เขาต้องการ คือเขาไม่ต้องการให้ชาวบ้าน ได้รับสิทธิ์ เขาไม่ต้องการให้ชาวบ้านได้รับสิทธิ์คตช.ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับยายทู่พูดนั่นแหละ มันก็เหมือนที่ยายทู่พูดนั่นแหละว่าก็เขาจะมีเอกสารมาให้แล้วแต่มันมีปัญหาการร้องเรียน มันมีปัญหาการร้องเรียนพื้นที่อยู่ 2-3 จุดอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เขาก็เลยระงับไว้ก่อน เขาก็เลยระงับไว้ก่อน เพราะว่ามันมีปัญหา พื้นที่ใดมีปัญหาพื้นที่นั้นก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับคตช.
เรื่องคทช.เนี่ย มันไม่ได้มามีปัญหาตอนสวนยางน้อยนะคะถ้าจำกันได้ตอนที่พยัคฆ์ภัยลงบุ้มบุ้มบัมบัมนั่นนะคะตรวจ ป่าแหว่ง2ที่ ตรวจที่ช่างวาตรวจลานพญานาคแล้วยังมี84ไร่อะไรนั่นอีกเนี่ยนะคะวันนั้นที่ลงกันอยู่ 2-3 วันชุดใหญ่ๆนะก็มีการไปนั่งไปอะไร หรือก่อนหน้านั้นดิฉันจำไม่ได้ที่เริ่มมีการประชุมกันที่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนะคะมีการประชุมกันที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน มันก่อนหน้าสวนยางน้อยที่จะระเบิดเถิดเทิงในตอนนี้ สวนยางน้อยดิฉันร้องเรียนแล้วดิฉันก็ให้เจ้าหน้าที่ทำ ตามหน้าที่ไป ไม่ได้มาอะไรมากมาย ยกเว้นเวลาที่นายนรินทร์ออกมาอวดดีออกมาปากดี ฉันก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาให้มันเสียวขนตูดเล่นๆสักนิดหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ฉันไม่ได้ไปเร่งรัด ไม่ได้ทำคลิปไปนู่นไปนี่ ไม่ได้อัดเสียงเจ้าหน้าที่ออกมานู่นนั่นนี่ ไม่ได้ ทำคอนเทนต์เดี๋ยวมึงตายแน่ดำแจ๊ะตายแน่ อะไรอย่างที่นายบุญน้อยร้อยเอ็ดกับนายนทีใจบุญทำกันเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ด่าเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวกูไปนู่นเดี๋ยวกูไป ฉันไม่ได้ทำ แต่ตอนที่เรื่องนี้นะคะถ้าเราไม่นับแปลงลานพญานาคเพราะว่าลานพญานาคนี่มันเก่าแล้วนะคะมันจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินถูกร้องเรียนที่แรกคือของสาวิตรี สวนหวายร้องมหสองมหสองตรวจแล้ว ได้ผลไม่เป็นที่พอใจเพราะมหสองก็เป็นเรื่องคทช.เนี่ยแหละ คนร้องไม่พอใจไปพยัคฆ์ภัยไปส่วนกลางแล้วก็ไปร้องเรียนจนมหสองต้องโดนตั้งกรรมการสอบพอไม่ถูกใจปุ๊บไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่มันเลยเป็นเรื่องราวใหญ่แล้วทางจังหวัด ทางอำเภอก็คุยกับผู้ใหญ่บ้านมาอย่างนี้ซึ่งดิฉันเป็นคน แรกเป็นคนเดียวด้วยที่บอกว่า พอเถอะ พอร้องเรียนมหสองเข้ามาตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วคุณมีสิทธิ์ร้องเรียนใช่เข้ามาตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วก็พอแต่ถามว่า นายนาทีกับ นายบุญน้อยหยุดไหมไม่หยุดอันนี้เป็นคนกลุ่มแรก ที่ไอ้ไหลเนี่ย ไม่กล้าเอ่ยชื่อตรงๆถึงได้เอามาว่าเป็นเรื่องของ สวนยางน้อยจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เรื่องราวการร้องเรียนและทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงไปถึงการเรื่องคทช.ที่ต้องขอระงับไว้ก่อนเพราะในหมู่บ้านนี้มีปัญหาร้องเรียนเยอะนะคะ มันไม่ใช่สวนยางน้อยนะคะ มันเริ่มมาจากสวนหวาย สวนหวายแล้วก็มาแปลงสองแล้วก็ คือ หลังจากนั้นมันระเบิดไปเรื่อย แล้ววันนี้นะคะนายนาที บอกอีกว่าเดี๋ยวนายนาทีกับบุมน้อยจะไปที่ป่าไม้ไปร้องเรียนแปลงของพ่อแบมอีกนะคะ มีคลิปหนึ่งที่ฉันน่าจะพูดเป็นพ่อบูมขอโทษด้วยพูดผิดมีคนทักท้วงขอบคุณมากนะคะที่ทักท้วงนะคะ บางทีมันก็รัวไปอย่างนี้ต้องขอโทษจริงๆมีการออกมายืนยันแล้วว่าเดี๋ยวจะเล่นแปลง พ่อแบมอีก ไหนๆก็ไหนๆจะเอาให้หมดเพราะฉะนั้นใครกันแน่ที่เป็นคนทำให้ หมู่บ้านนี้มีปัญหาเรื่องร้องเรียนมันเริ่มจากไหน แล้วจริงๆแล้วจะบอกให้นะคะ นายนาทีใจบุญแล้วนายบุมน้อยเนี่ยจะไม่มีทางรู้เรื่องในหมู่บ้านได้เลยถ้าคนในหมู่บ้านไม่ขายกันรับประทาน จะไม่น่าพวกนั้นไม่น่าจะรู้ว่าใครเป็นเจ้าของที่ไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของสิทธิ์ ในที่ดินสวนหวาย ไม่น่าจะรู้นอกจากคนในหมู่บ้านนั่นแหละรู้แล้วก็บอก ตอนที่นายนรินทร์ไม่ใช่นายนรินทร์ นายนาที พาโพลมาลัยไปกินข้าวไปอะไรไปห้องอาหารโพลมาลัยไม่ได้ไปคนเดียว มีคนติดต่อมีคนพาไปมีคนไปปล่อยให้อัดคลิปแล้วก็เอาคลิปไปเปิดคนในหมู่บ้านพวกคุณกันเองนั่นแหละขายกันเองสาวไส้ให้กากินเองใครพวกคุณน่าจะรู้ดี ที่ตรงนั้นนะคะเป็นที่ของพี่ๆน้องๆของนางโพลมาลัย ที่ติดกัน กับสวนหวายคือที่ของนายนรินทร์คนที่มีปัญหาเคยมีโดนคดีแต่ตอนนี้เขาบริสุทธิ์แล้วตอนนี้เป็นเด็กเลี้ยงควายเป็นลูกจ้าง ของนายช่างตั้มและพอลลี่ช่างตั้มกับพอลลี่เป็นหนึ่งที่ลงมากระตี้กระเตียวตอนที่เขามาตรวจเขามาอะไรยังไงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่ที่ข้างๆจะรู้ ว่านี่เป็นที่ของพี่สาวฉัน แล้วก็ไปบอกว่าไปขายให้คนนี้คนนี้มาทำแล้วก็มีการส่งเรื่องต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าคทช.มีปัญหากับเรื่องถูกร้องเรียน นางแหลมนายไหล อย่าโทษคนอื่นว่าคนข้างนอกมาทำร้ายชาวบ้าน ชาวบ้านที่นั่น สาวไส้กันเองขายกันเองเพื่อเงิน ช่วยไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณไม่เอาข้อมูลออก แต่สวนยางน้อย นอกจากภาพถ่ายบางภาพที่ดิฉันได้รับมาทีหลัง หลังจากที่ประกาศจะ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดข้อมูลทุกข้อมูลที่ดิฉันได้มา เป็นข้อมูลที่ได้จากคลิปของนายนรินทร์เอง เป็นข้อมูลที่ได้จากคลิปจากภาพใน Facebook แล้วก็มีข้อมูลพิกัดได้จากเพจ อวตารที่ใช้ชื่อว่าอลีน ไม่ได้มีชาวบ้านคนไหนมาให้ยกเว้นภาพบางภาพซึ่งถึงไม่มีอันนั้นดิฉันก็มีอยู่ในคลิปอยู่แล้ว แต่มันเป็นภาพที่ชัดขึ้น ที่สวนยางน้อยฉันจะไม่ร้องเรียนเลยทั้งๆที่รู้นะคะบอกเลย ถ้าไม่มีการ ไป ข่มขู่ ผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ว่าจะติดคุกตอนแก่ บีบบังคับให้ผู้หญิงแก่คนนั้นเนี่ย แล้วก็ลูกๆคนในครอบครัวเขา รับสารภาพความผิดไปเองทั้งหมด สารเลวไหมคะ อีสัตว์ตัวไหนที่ทำอย่างนั้นเนี่ย สารเลวมากนะคะ ใครไม่ได้ทำอย่าดิ้นนะคะนางสมควรหลาโพไม่ต้องดิ้นนะคะถ้าคุณไม่ได้ทำไม่ต้องดิ้นไอ้ไหลไม่ต้องดิ้นนะ ถ้าแม่มึงไม่ได้ทำไม่ต้องดิ้นนะจ๊ะ เวลาคุณพูดคุณพยายามจะเอาตัวเองให้รอดเอาสวนยางน้อยให้รอดแต่คุณลืมไปว่า ไอ้ตัวที่เข้ามาร้องเรียนคนนู้นคนนี้และตอนนี้ยังประกาศร้องเรียนอยู่คือบุมน้อยร้อยเอ็ดกันนาทีใจบุญ เริ่มขึ้นมาก่อน ออกมาโวยวายโวยวายโวยวายอะไรกี่ครั้งกี่ครั้งพวกคุณก็เห็นกันอยู่แล้วชาวบ้านก็เป็นเพื่อนกับเขานี่ใช่ไหมนางแหลม ขอน้ำขอท่ากินกันอยู่นี่ไม่ใช่หรือนางแหลม และจะบอกว่าคนที่ร้องเรียนนี้ไม่ได้หวังเจอคนผิดเลย ปลาแหว่งปักป้ายแล้วนะคะ แหว่งหนึ่ง มีคนไปประกันตัวแล้วไม่ใช่เหรอคุณเป็นคนพูดเองนายนรินทร์ แหว่งสองปักป้ายแล้ว ทุกคนก็รู้ดีอยู่ นะคะ84ไร่อะไรนั่นก็มีเรื่องมีราวไม่มีใครร้องเรียนเพื่อจะกลั่นแกล้งชาวบ้านหรอกค่ะ มีแต่ชาวบ้านเอง ขายข้อมูลเพื่อหาแดดแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย พวกคุณทำตัวคุณเองค่ะตอนนี้ก็ต้องรับผลไปแต่อย่างที่ดิฉันบอก ถ้าคุณมีสิทธิ์ในคทช.รัฐบาลทำอะไรคุณไม่ได้หรอก อย่าไปฟังคนและอย่าคิดว่าได้สิทธิ์คทช.แล้วมันคือเอกสารสิทธิ์มันไม่ใช่นะคะ ไปอ่านคุณอ่านคอมเมนต์กันออกเพราะฉะนั้นคุณอ่านหนังสือออกไปเช็คไปอ่านให้ดีว่าคทช.มันคืออะไร คุณได้สิทธิ์แค่ไหนคทช.แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรมากมายกับคนที่ แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรมากมายกับคนที่มีสทก.อยู่แล้วนะคะแต่อาจจะมีประโยชน์กับคนที่มีสทก.อยู่เท่านี้ และขยายไปเป็นเท่าโน้น พอคทช.มาเขาอาจจะพิจารณาให้ จะมีประโยชน์อยู่แค่ตรงนี้กับคนที่ไม่มีสทก.แต่เขาไปทำโดยสุจริตทำอยู่นานและแค่ทำมาหากิน เขาก็จะพิจารณาให้ได้สิทธิ์ ทำโดยไม่ต้องใจตุ้มๆต่อมๆว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะมาจับป่าไม้จะมาจับ ถ้าคุณทำอยู่ในระเบียบของกรมป่าไม้เขานะคะเพราะฉะนั้นฟังตรงนี้ดีๆดูดีๆว่าใครกันแน่ แล้วไอ้ไหลเนี่ยออกมาด่าไอ้คนที่ทำให้เกิดการร้องเรียนไอ้พวกกลุ่มคนพวกนี้ไม่หวังดีกับชาวบ้านไอ้ไหลมึงลืมไปแล้วเหรอว่าไอ้ชาติหมาตัวไหน อวดอ้างว่าสวนหวายเนี่ยที่พี่สาวตัวเองต้องโดนต้องนั่นต้องนี่เนี่ยเป็นเพราะฝีมือตัวเองส่งคลิปกับส่งภาพ รถแมคโครไป ให้กับอัยการ เพราะฉะนั้นเธอก็มีส่วนร่วมในการทำให้เกิดการร้องเรียนและเสียชื่อเสียงของคนในหมู่บ้านหรือเปล่า ใช่ไหม ฟังกันดีๆค่ะ ใครทำอะไรไว้ก็จะต้องได้อย่างนั้น สวนยางน้อยไม่ว่าใครจะเอาอะไรมาขู่ยังไงเอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน ฉันไม่มีวันหยุด จะทำได้หรือไม่ได้แค่ไหน ฉันไม่มีวันหยุดไม่มีวันละสายตาไปจากที่นั่น ในเมื่อคุณทำตัวอยู่เหนือกฎหมายข่มขู่ฉัน เพราะคุณข่มขู่ฉันว่าจะไปแจ้งความฉันกลับฉันบอกกับป่าไม้หกไปแล้วว่าตอนนี้ฉันเดือดร้อนมากฉันพบเห็นการกระทำผิดและป่าไม้ก็พบว่ามันผิดจริงถึงได้ไปแจ้งความแต่ตอนนี้ฉันทำตัวเป็นพลเมืองดีเหมือนกับนายนาทีใจบุญและนายบุญน้อยร้อยเอ็ดที่อ้างก็เป็นที่ทำเนี่ยเป็นพลเมืองดีเพราะรักป่า ฉันกลับถูก คนที่กระทำผิดกฎหมาย ข่มขู่ฉันถึงต้องเดินเรื่องสวนยางน้อยต่อเพื่อศักดิ์ศรีของฉัน นะคะ และอีกอย่างหนึ่งอย่าบอกว่าประโยชน์ของชาวบ้านป่าไม้ไม่ใช่พื้นที่ของคุณ ภูเหล็กไฟ อุทยานภูผายนทั้งหมดนี้มันไม่ใช่พื้นที่ของคุณชาวกกอกเท่านั้นมันเป็นของคนไทยทุกคน จะมาบอกว่าคนนอกไม่มีประโยชน์ มีสิ เขาต้องเซฟผืนป่าไว้เพื่ออะไร เพื่อทุกๆคนไม่ใช่เพื่อคนกกอกอย่างเดียว คุณได้เปรียบมากกว่าคนอื่นคนอื่นเขาได้ใช้ประโยชน์จากป่าเพียงแค่ความชุ่มชื่นความชื้นในอากาศแต่คุณอยู่ตรงนั้นคุณทำมาหากินกับผืนป่าคุณเข้าไปหาเห็ดคุณ เข้าไปถ่ายคลิปคุณเข้าไปขุดหน่อไม้ คุณได้จากตรงนั้นทุกอย่างคุณเข้าไปดักกบจับกบ ทุกอย่างคุณทำมาหากินอยู่ตรงนั้นได้คุณได้มากกว่าคนอื่นแต่คุณกลับไม่รักผืนป่า คุณอยู่กันตรงนั้นคุณเป็นพี่เป็นน้องกันเองคุณกลับไม่รักกันเอง คุณกลับส่งข้อมูลให้คนข้างนอก มาร้องเรียนแล้วก็ทำให้เกิดเรื่อง ตัวคนนี้ยังไงซักก็ได้ชื่อว่าเป็นน้องชาย เป็นคนในหมู่บ้าน มาด่าทอว่าคนนอกไปร้องเรียนโดยลืมไปว่าตัวเองก็เป็นคนส่งข้อมูลให้ร้องเรียนสวนหวายจริงหรือไม่ที่ฉันพูดออกมาเนี่ยฉันได้ด่าใครไหม เวลาพูดความจริงบอกว่าถูกด่า แต่เวลาคุณหยาบคาย คุณบอกว่าคุณวิพากษ์วิจารณ์ตามสิทธิ์ พวกคุณเป็นอะไรกัน อย่าคิดว่าใช้ชาวบ้านนะเป็นตัวประกันแล้วคนอื่นเขาจะถอย ใครถอยฉันไม่รู้แต่ดิฉันมั่นใจว่าฉันกับทนายสมเกียรติไม่ถอย แล้วที่แน่ๆในนาทีใจบุญกับบุมน้อยประกาศแล้วว่าไม่ถอยยังไงก็จะเล่นงานพ่อแบมให้ได้ พ่อแบมเป็นชาวบ้านของพวกคุณ คนที่เป็นคนเอ่ยชื่อพ่อแบมออกมาว่าชื่อที่พ่อแบม ก็จะมีปัญหานะ คือนายนรินทร์หลาโพคนนี้ค่ะ คนที่เป็นคนพูดถึงว่าที่อีกที่หนึ่ง ที่ถ้าไปดูให้ละเอียดและจะโดนร้องเรียนด้วย ก็คือที่สวนยางของอนามัยที่บ้านมะนาว 25 ไร่ คนที่เป็นคนพูด คนที่เป็นคนชี้ช่อง คือนายนรินทร์หลาโพ คนคนนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญ ถ้าพื้นที่ในนั้นโดนร้องเรียน คุณอย่าไปโทษคนอื่น คุณโทษไอ้เจ้าของป่าแหว่งหนึ่ง ที่โลภมาก ย้ายหมุด ตัดต้นไม้ ลุกคืบเข้าไปทีละนิดทีละหน่อย มันเป็นใครพวกคุณรู้กันอยู่ อย่าไปโทษใคร ไอ้คนคนนั้นนั่นแหละทำให้มันเกิดเรื่อง เงยหน้าไปก็เห็นป่าแหว่งซะขนาดนั้น เจ้าหน้าที่เขาเห็นเขาก็ต้องถาม ไม่ต้องโทษใคร โทษอีดอกตัวไหนก็ไม่รู้ที่ทำให้เกิดการปักป้ายที่ป่าแหว่งสอง ถ้ามันไม่ละโมบโลภมากอยากปลูกมันมากขึ้น เรื่องราวการร้องเรียนจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็จะไม่มีปัญหากับคทช.ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เกิดปัญหา เรื่องการร้องเรียนยังมีหน้าไปโทษคนอื่น ไม่รู้อีดอกแตดสั่นตัวไหนนะคะ